พี่น้อง <laughs> เอิ้นถ้าพี่น้องกินข้าววันแม่ป้านางขโมย
งั้นแล้วมันหูจักความ
แม่ป้านางขโมยยกข่อยบัดบ่เอิ้นเด้พี่น้อง คนละเอิ้นแล้วประกาศมากินข้าว
เอิ้นตะมูก็มากินน้ำบ่ได้นั่นล่ะเนาะ หมูกินได้มันสิให้เอิ้นหยังมันสิค้านเฮ็ดให้กิน
อันนี้ กินข้าวกับหน่อไม้เสริม แก้วปลาแดกจ้า ต้มไข่อาหารหลักแม่ป้า
เว้าเพิ่นกูสิสะอ่อนแท้
อาหารหลักใส่บาทข่อย ทอดหมู ทอดหมูน้ำปลา นัวบ่
แซ่บซ้ำนี่ล่ะมันยังแซ่บ
เสีย
กูเฮ็ดใส่เคียงแล้วกูบ่แซ่บกูหิว
เกลือ
วานกูกินบ่ได้ก็กูหิวเคียงนั่นล่ะ
อืมเอาขิวเคียง ไข่ต้มยำกระดูกหมูแล้วขิวเคียง
ใส่เกินเหตุเกินผลเนาะ
เอ้า ขนมต้มยำแต่ก็เคยกินอยู่ด้วย
เคยกินอยู่มัน
แต่ก็ใส่แค่นั้นเนี่ยก็บักนาว
ใส่หยังแน่บ่ มันหิว
เกลือ ก็ผักตังโอ ก็พริกผักตังโอจ้ะ
อืม ตั้งโอกูก็บ่ผิด กินได้อยู่
กินน้ำให้เพียงพอแน่เจ้าแม่ป้า
มื้อละสี่ขวด
อืมมื้อละสี่ขวดหนึ่งก็ให้กินมื้อละหกแก้ว
มันก็จุกตายหั่นด้วยเนาะอันนี้มันก็ดีได้สองแก้วพุ่นด้วย แต่ละขวดเนี่ย
ไอ้มื้อละแปดแก้ว
เอาแค่หกมันก็พอแล้ว
เป็นคือจังจะปากเป้าเนี่ยนะ
บ่ฟ้าวหรอกกูก็เมื่อยกูก็ปากฟ้าวจังเด้อ
แล้วก็อย่าเบิ่ง
มื้อละสี่ขวดมันก็บ่แม่นธรรมดาแล้วเนาะ
น้องใหม่อ่ะน้องใหม่หวกด้วยนะพี่น้อง
ทำไมหวกอยู่มันแรงมันก็เลยเป็นบ่
เนาะ
นั่นเป็นคือ
มันแรงอีหลีได้อพี่น้อง บ้านจะคอยอ่ะ
มันก็แข็งกันเริ่มก็บ่หัวขึ้น
อืม อยู่หน้าหาวแรงปานนี้บ่ทันได้ออกดอกเนาะแม่ป้า
บ่ออกง่ายดอกกันฝนบ่อื่นอีหลี
อืม
นี่ของเขามันอยู่ใกล้น้ำ <laughs> มามาครับอันดาราไปเก็บดอกไม้ติ ท่านได้กินข้าวบ่ล่ะ
อืม
เออ
จำเขากับปลาแดกบองพี่น้องเอ้ยแซ่บคักแซ่บเนาะ
ก็ดูอีหลีนแหละ แต่ปันมือมาบ่ได้นั่งเฮียนจักเที่ย
มันละเข้ากันคักเด้เนาะปลาแดกบอง
กินข้าวเย็นนั้นมื้อก้อนมายังน่ะเนี่ยนี่ข้าวเย็นบ่เจ
มันบ่มีข้าวเย็นเด้มีน้อยๆหนึ่ง
เจ
อืม จำปลาแดก
กูดีๆใส่น้ำอย่านั่งขุ่นๆอืมตำแจ่วแล้วก็บีบบักกูดสมๆเมิดเมี่ยงมันแซ่บ
เดี๋ยว น้ำมันนะ
อืมยังบ่กล้ากิน
ที่คนบอกว่าให้ประจำมาเบิ่งนะแล้วเห็ดดูแต่ตาเขาจะไม่ไปท้ายเอา ถ้าป่าแล้วเห็ดดูประมาณแล้วเห็ดเขาไม่ไปท้าย
เขาบ่เห็นจักเที่ยติก็จังเฮ็ดอยู่เมิดปี
<laughs> สูตรประจำมันป่า <laughs> ประจำปลาแดก ลงตั้งหลายเทียแล้วเด้อจ้ะประจำมันป่า
เดือนหนึงว่ามันเฮ็ดสองเที่ยพุ่นตัว
อืม มาจ้ากินข้าว